สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเหมือนเช่นทุกวันนะคะ วันนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วค่ะ แต่อากาศดีหน่อยนึงนะคะ รู้สึกว่าเพราะว่า ท้องฟ้ามีเมฆนิดหน่อย ไม่มืดสลัวมาก แล้วแดดก็กำลังจะมาแต่ลมแรงมากเลยนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศแถวๆบริเวณบ้านละค่ะ คือ เขา กว้างอยู่นะคะ ที่แบบ จะบอกว่าเป็นเหมือนเป็นหมู่บ้านจัดสรรแต่ละของ บริษัทนั่นแหละค่ะ เพราะว่าบริษัทนี้จะ พื้นที่เยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงที่เก็บของอย่างเช่นพวก จักรยานหรือว่าบางอย่างที่ ไม่สามารถเอาเก็บไว้ในห้องใต้ดินที่ ของที่บ้านที่อาศัยได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ ยังไงล่ะคะยังบอกไม่ถูกค่ะ คืออย่างที่เห็นตรงม่านนี้ใช่ไหมคะเขาจะมีชั้นล่างชั้นหนึ่งที่แบบเป็นห้อง เก็บของสำหรับแต่ละห้องที่เขาเช่านะคะ และถ้ายังไม่พอก็ ถ้าเรามีจักรยานเราก็มาเก็บตรงเมื่อกี้นะคะที่ยัง ถ่ายให้ดูได้ด้วยนะคะ ค่ะก็เดินมาถึงสถานีที่คอยรถเมโทรแล้วนะคะ ยังคอยอีก ประมาณ 7-8 นาทีนะคะ ยังดูฝั่งนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้เหรอคะอีกประมาณ 3 นาทีนะคะ ก็จะมาเพราะจะวิ่งไปสุดสาย ที่ห้างที่ยังไปซื้อของนะคะ แต่ฝั่งนี้ก็คือที่ยังบอกค่ะจะไปเข้าไปในเมืองนะคะ ก็มารอกันดีกว่านะคะ คนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ แล้วก็8:23 24นี่แหละมั้งคะมาถึงที่สถานีที่ยังต้องมาคอยรถบัสนะคะ ก็คือลงแล้วก็เดินอ้อมบันไดมาเหมือนที่ยังเคยเดินทุกครั้งแหละค่ะ แต่อากาศยังไม่ร้อนมากนะคะ ยังเย็นอยู่นะคะนี่สบายมากเลย จักรยานก็ปั่นสวนมาคนก็เดินสวนกันไป โอ้ยเมื่อกี้รถเยอะมากไม่ใช่ค่ะ คนเยอะมากเลยนะคะแน่นเป็นปลากระป๋องเดี๋ยวยังคอยเพื่อนก่อนนะคะ น้องยังไม่ข้ามมาเลย น้องอยู่นู่น เวลาเหลือเฟือค่ะ ก็เลยยืนถ่ายวิดีโอหน้าโรงเรียนก่อนนะคะ ยังไม่ขึ้นค่ะ เวลาอีกเหลือเฟือมากเลย ค่ะครูปล่อยแล้วนะคะ วันนี้ครูปล่อยเร็วค่ะ มีธุระมั้งคะปล่อยบ่าย 2แล้วรถรางเพิ่งสวนมาเมื่อกี้นี้ก็มาดูนะคะ ว่ายังจะได้วิ่ง ขึ้นรถเมล์หรือเปล่านะคะทำไมคนเยอะจังเลยคะนี่ ไม่ชอบเลยค่ะ คนเยอะๆเต็มป้ายรถเมล์ บอกตรงๆนะคะไม่มีที่นั่ง ไม่เป็นไรหรอกค่ะแป๊บเดียวไม่กี่นาทีก็ถึงแล้ว เดี๋ยวยังก็จะแวะซื้อของด้วย <laughs> ยังมาธุระที่เจเอนะคะ ก็มาเอาเอกสารบางอย่างค่ะ คือไม่รู้เขาต้องการเอกสารอะไรนะคะ วิ่งให้วุ่นอยู่นะคะ ช่วงนี้ เอาเอกสารไว้แล้วก็ปุ้นจะให้ครูเขียนให้แล้วค่ะ
ร้านมือสองอยู่ไหนวะ
นี่ไงคะเสื้อผ้าร้านมือสอง
ไปพาเดินไปหน่อยแล้วก็
เราก็เดินมาร้านขายเสื้อผ้ามือสองนะคะ จะมาดูเสื้อเสด็จป้าแน่เลยค่ะหรือเสด็จพี่สักอย่างหนึ่งที่เราพากันแอบจองไว้นะคะ เอ็งไม่ได้มาเดินนานแล้วนะคะ มาแต่ทีเขาก็จัดร้านใหม่จริงๆนะคะ ไม่ค่อยซ้ำแบบกันนะคะ เสื้อผ้าก็จะเป็นอันนี้จะเป็นช่วงของ แบบหน้าฤดูใบไม้ผลิแบบลมปรอยๆก็ใส่เสื้อผ้าบางๆเหมือนบ้านเราได้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เสื้อผ้าแบบบ้านๆเราก็มีนะคะแบบบางๆอย่างนี้ มีทุกสไตล์ทุกแบบเลยนะคะ ถ้าเสื้อหน้าหนาวเขาก็ยังเก็บเข้าไปอยู่ โอ้โห แล้วดูนะคะ เสื้อคือ ก็เหมือนบ้านเรานะคะ ที่สีสันแบบสีเขียว สีแดง นี่เลยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยตัวนี้ก็ดูสวยนะคะ โอ้โห แล้วก็มาเจอตัวนี้นะคะ เพื่อนบอกว่าสวยมากเลยนะคะ ของ M&S ของมียี่ห้อนะคะ ซึ่งยังก็คิดว่ามันสวยนะคะ
สวยสวย
ราคาก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่เขาไม่บอกไซส์นะคะ
ราคาดีราคาดีปกติตัวหนึ่งก็ประมาณ20-30ไม่ขาดอ่ะตัวเนี้ย M&S น่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สวยนะคะ เพื่อนเขานี่นะคะ เขารู้ราคาแบบ ที่ยังเหมือนปกตินะคะ อันนี้ราคาครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ นี่ก็โอเคนะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นอีกตัวนะคะ ที่เพื่อนบอกว่าน่ารักนะคะ เพื่อนเอาเสื้อตัวเมื่อกี้ไปลองแล้วค่ะ อันนี้เป็นชุด ตัวดำนะคะ เป็นเสื้อออกเป็นเหมือนแนวซีทรูนะคะ แต่สวยตรงลูกไม้นะคะ จากที่ดูเสื้อผ้าเสร็จใช่ไหมคะ ก็มาเดินดูของอันนี้ค่ะ กระจุกกระจิกประดับบ้านนะคะ ซึ่งแต่ละอย่างก็น่ารักนะคะ ยังไม่ได้มาอัปเดตให้ดูนานแล้วนะคะ มารอบนี้สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> สวยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ถ้วยโถโอชามถ้วยกาแฟ มีหมดเลยนะคะ อันนี้ก็น่ารักค่ะ แล้ว เห็นไหมคะ เป็นเซตอย่างนี้ เยอะแยะเลยนะคะ นี้เราก็กำลังจะเดินกลับ ไปที่เดิมที่ รถเมโทรนะคะ นี่ค่ะ เดินไปก็จะได้เห็น นานๆทีนะคะ พบไม่ได้มาเดินนานแล้วจริงๆนะคะ ที่นี่ ไม่มีธุระคือแทบจะไม่มากันเลยนะคะ จากที่เดินข้ามมาฝั่งนี้นะคะก็จะมาขึ้นรถเมโทรนะคะยังก็มาแวะร้านไทยหน่อยนึงนะคะ กับเพื่อน เพื่อนน่าจะมาเอา ก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมคะ อะไรไม่รู้ค่ะเราเข้าไปก่อนนะจะไปยังไงคะด้านไหนเอ่ยขวาซ้ายตรง ไม่พูดค่ะ เงียบ เข้ามาก็นี่แหละค่ะข้าวสาร มีอะไรลดมั่งเอ่ยไม่มีค่ะ ยังก็ว่าถ้าได้มา พริกก็ดีนะคะยังไปดูพริกก่อน ไปอย่างอื่นดีกว่าแล้วก็เราก็มาเจอนี่นะคะยาดมนะคะ มาเป็นแพ็คเลยนะคะ ดมทีนึงนี่ชื่นใจเลยนะคะ เดี๋ยวเอ็งจะดูอย่างอื่นนะคะ เอ็งจะมาดูพริก ไหนๆก็มาแล้ว ต้องมาดูพริกก่อนค่ะ เพราะพริกที่บ้านหมดนะคะ ต้องได้พริกไปแน่เลยนะคะนี่ พริกแห้ง มันอันใหญ่ๆค่ะ แต่ถ้าพริกป่นก็ไม่เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ วิ่งไปดูพริกสดก่อนนะคะ